วันนี้เราจะมากินอะไรโชว์ครับวันนี้ครับฮะ
โฮมมี่
ฮอมมี่เหรอ
เขามี
ฮอมมี่รสโค coconut นะครับ รส coconut นะครับโฮมมี่ กรอบมันหวานหอม อร่อย ไปเรามาแกะกันเลยนะ อ่ะลองแกะดิแกะเป็นไหมลองแกะดิแกะยัง
มาได้
แกะไม่ได้เหรอ โอ้ my god เราจะได้กินไหมเนี่ยแกะไม่ได้นะกินได้กินไหมเนี่ย
ก็บอกว่าเล็บมาคม
โอ้ ว้าว โชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์ โชว์ก่อนโชว์ก่อนเดี๋ยวโชว์ก่อน นะครับโชว์ก่อน นี่ครับโฮมมี่รส coconut เป็นขนมเขาเรียกขนมแครกเกอร์เนาะ ขนมแครกเกอร์ อ่ะให้หนึ่งอัน เราจะเราจะมากินโชว์นะ ต้องเคี้ยวแบบให้มันดังกรอบกรอบเลยอืม เคี้ยวมันดังกรอบกรอบเอานี่วางก่อนนี่วางก่อนวาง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  อืมอืม กรอบ หอมมะพร้าว มัน อร่อย อืม กรอบหอมมะพร้าวมันอร่อย
เอาของว่าหาหากะ
อ๋อเราจะไปไหนอ่ะ ฮะ
ดูหน้าอย่านั่งนะพ่อ
อืม หอมมากเลย อืม อร่อยจริงครับ โฮมมี่รส coconut รสมะพร้าว อืม สุดยอดเลย
เนี่ยเนี่ย เอาเถอะพ่อ
มา
เนี่ยอ่าน อืม อืม
อร่อย
ตอนมองเห็นเนี่ย
นี่ครับ ผมมีรส coconut อร่อยมาก